เจริญในธรรมศรัทธาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน บริเวณอุทยานโมกขธรรม ก็มีน้ำเขื่อน อยู่รายล้อม มีแต่ความชุ่มฉ่ำ ของแมกไม้ของสรรพสัตว์ มีความสงบความเยือกเย็น บริเวณอุทยานโมกขธรรม ให้ศรัทธาญาติโยมผู้มาเยี่ยมเยียน ได้พบสัมผัสกับความ วิเวกความเยือกเย็นแห่งธรรมชาติ บริเวณเขื่อนลำปาวหรือใน สถานที่เป็นป่าของอุทยานโมกขธรรม นี้ก็บริเวณทางเข้า มีน้ำท่วม ที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบกัน แต่ก็ ไม่ขวางกั้นความศรัทธา ผู้แสวงบุญ เดินทางเข้ามาร่วมมากมายในงาน ที่ผ่านมา บริเวณนี้บริเวณเขื่อนลำปาว ที่เราเห็น บริเวณ แม่น้ำ ก็เป็น อาชีพของชุมชนเป็นแพปลา ของ ชาวบ้าน ที่เราได้เห็นนี้ก็เป็นภาพถ่ายจากโดรน หมุนบนว่อจาก มุมสูง ให้เราได้เห็นบรรยากาศ ยามค่ำ มีแสง ดวงอาทิตย์สาดส่องสาดแสงลงมา ให้หมู่แมกไม้ ได้สรรพสัตว์ได้เห็นแสงสว่างอันนี้ก็คือบริเวณ รอบอุทยานโมกขธรรมเนาะถ่ายมุมสูงโดยรวมเราจะได้เห็นบรรยากาศ แบบนี้เนาะฝั่งทางนู้นเนาะก็เป็น วัดอีกหนึ่งวัดเนาะอันนี้ก็เป็นทางเข้า อุทยานโมกขธรรม มีสามเณรมี แม่ครูตุ๊กเนาะกำลังเดิน เข้าสู่ทางเข้า อุทยานโมกขธรรม ผู้เดินทางมาก็สามารถเข้าไปทางนี้ได้ เดินทางเข้าตามเส้นทางนี้ได้เลยเนาะ ก็อาจจะไม่เหมือนทางเข้าเนาะ ถ้าวาสนาไม่มี บุญสัมพันธ์ไม่ถูกกันก็คงจะเข้าได้ยากเนาะ ในถนนเส้นนี้นะก็เป็นคอนกรีตประมาณสัก20 เมตร เนาะต่อไปก็เป็นถนน ดินทรายเนาะดินทรายโดยธรรมชาติ ก็ ทางเข้า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านผู้จะมาเยี่ยมยาม สาธุ